ลูกาบทที่10ข้อ12ถึงข้อ24พร้อมคำอธิบาย ลูกาบทที่10ข้อ12เราบอกท่านทั้งหลายว่าโทษของเมืองสโดมในวันนั้นจะเบากว่าโทษของเมืองนั้นอีก ลูกาบทที่10ข้อ12คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเบากว่า ดูมัทธิวบทที่10ข้อ15คำอธิบาย1ลูกาบทที่10ข้อ13วิบัติแก่เจ้าเมืองโคราซินวิบัติแก่เจ้าเมืองเบธไซยดา ด้วยว่าถ้าการอิทธิฤทธิ์ที่กระทำในท่ามกลางเจ้าได้กระทำในเมืองตุโรและเมืองซีโดนพวกเขาคงได้นุ่งห่มผ้ากระสอบนั่งจมกองขี้เถ้ากลับใจเสียใหม่นานแล้ว ลูกาบทที่10ข้อ14แต่ในวันพิพากษาโทษที่เมืองตุโรและเมืองซีโดนได้รับนั้นจะเบากว่าโทษของเจ้า ลูกาบทที่10ข้อ15ฝ่ายเจ้าเมืองกับเรนาอูมเจ้าเคยถูกยกขึ้นเทียมฟ้าแต่เจ้าจะต้องถูกนำลงไปถึงแดนมรณาด้วย ลูกาบทที่10ข้อ15คำอธิบาย1อธิบายคำว่าแดนมรณา ดูมัทธิวบทที่11ข้อ23คำอธิบาย1ลูกาบทที่10ข้อ16ผู้ที่ฟังท่านทั้งหลายก็ฟังเราผู้ที่ปฏิเสธท่านทั้งหลายก็ปฏิเสธเรา ผู้ที่ปฏิเสธเราก็ปฏิเสธผู้ที่ใช้เรามา ลูกาบทที่10ข้อ17ฝ่ายสาวก70คนนั้นจึงกลับมาด้วยความยินดีทูลว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าถึงผีทั้งหลายก็ได้อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพเจ้าในพระนามของพระองค์ ลูกาบทที่10ข้อ18พระองค์ตรัสแก่เขาทั้งหลายว่าเราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ ลูกาบทที่10ข้อ18คำอธิบาย1อธิบายคำว่าตกในเวลาที่ซาตานกบฏต่อพระเจ้าซึ่งเกิดขึ้นก่อนการเนรมิตสร้างมนุษย์นั้นซาตานได้ถูกพิพากษาและตัดสินโทษให้ผลักทิ้งลงไปในแดนมรณาและลงไปยังส่วนลึกที่สุดของเหวในเล็บยะสยาบทที่14ข้อ15ยะเอสเคลบทที่28ข้อ17จากนั้นพระเจ้าทรงเริ่มปฏิบัติให้เป็นไปตามคำตัดสินที่พระองค์มีต่อซาตานในโอกาสต่างๆกันตามความหนักเบาที่ไม่เท่ากันมาโดยตลอด เช่นโดยสาวก70คนในลูกาบทที่10โดยพระคริสต์บนกางเขนในเล็บเฮบรายบทที่2ข้อ14โยฮันบทที่12ข้อ31โดยบุตรชายและทูตสวรรค์มิคาเอลซึ่งซาตานจะถูกจับโยนลงมายังแผ่นดินโลกก่อนภัยพิบัติครั้งใหญ่ ในเล็บวิวรณ์บทที่12ข้อ5ข้อ7ถึงข้อ10ข้อ13และโดยทูตสวรรค์ซึ่งซาตานจะถูกจับโยนลงสู่เหวลึกก่อนยุคอาณาจักรพันปีในเล็บวิวรณ์บทที่20ข้อ1ถึงข้อ3ในที่สุดมันจะถูกโยนทิ้งลงไปในบึงไฟรับการลงโทษจากไฟนิรันดร์หลังยุคอาณาจักรพันปีในเล็บวิวรณ์บทที่20ข้อ10ไปตราบชั่วนิรันดร์ ลูกาบทที่10ข้อ19ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่าฤทธิเดชทั้งหลายของศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย ลูกาบทที่10ข้อ19คำอธิบาย1อธิบายคำว่าอำนาจฤทธิเดช สิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้แก่เหล่าสาวกคืออำนาจส่วนสิ่งที่ศัตรูมีคือฤทธิเดชแต่อำนาจย่อมสยบฤทธิเดช ลูกาบทที่10ข้อ19คำอธิบาย2อธิบายคำว่างูร้ายแมงป่อง งูร้ายเล็งถึงซาตานและทูตของมันในเล็บเอเฟโซบทที่2ข้อ2บทที่6ข้อ11ถึงข้อ12แมงป่องเล็งถึงผีร้ายในเล็บข้อ17ข้อ20เหล่าสาวกได้มีชัยต่อฤทธิเดชที่ชั่วร้ายของพวกมันโดยอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกาบทที่10ข้อ20แต่ว่าอย่ายินดีในสิ่งนี้คือที่พวกวิญญาณอยู่ใต้บังคับของพวกท่านแต่จงยินดีเพราะชื่อของท่านได้ถูกจารึกไว้ในสวรรค์ทั้งหลาย ลูกาบทที่10ข้อ21ในโมงนั้นเองพระองค์ทรงมีความลิงโลดยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์และตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้าผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกข้าพเจ้าเทิดทูนพระองค์เพราะพระองค์ทรงปิดซ่อนสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ไว้จากคนมีปัญญาและคนที่เฉลียวฉลาด และได้เปิดเผยให้ทารก ใช่แล้วพระบิดาเจ้าข้าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะเป็นที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ ลูกาบทที่10ข้อ21คำอธิบาย1ข้อ21ถึงข้อ22ให้ดูคำอธิบายในมัทธิวบทที่11ข้อ25ถึงข้อ27ลูกาบทที่10ข้อ22พระบิดาของเราได้ทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราแล้วไม่มีใครรู้ว่าพระบุตรเป็นผู้ใดเว้นแต่พระบิดาและไม่มีใครรู้ว่าพระบิดาเป็นผู้ใดเว้นแต่พระบุตรและผู้ที่พระบุตรพอพระทัยจะเปิดเผยให้รู้ ลูกาบทที่10ข้อ23พระองค์ทรงหันมาแล้วตรัสแก่เหล่าสาวกเป็นการส่วนตัวว่า ในตาทั้งหลายที่ได้เห็นสิ่งที่พวกท่านได้เห็นก็เป็นสุข ลูกาบทที่10ข้อ24เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าเคยมีผู้เผยพระวจนะและกษัตริย์มากมายปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เห็นแต่ก็มิได้เห็นและใคร่ปรารถนาจะได้ยินสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ยินแต่ก็มิได้ยิน